สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Scribble Rider กัน เล่น Mini World มาตั้งเยอะแล้ว มาเล่นเกมอื่นกันบ้าง คือมันแบบ เกมว่าล้อรถแล้วก็แบบวิ่งไป แค่เนี้ย แต่มันก็สนุกดีอะ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลย วาดเป็นรูปนี้แล้วกัน <laughs> รูปนี้แบบมันดีมาก เฮ้ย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 เยลลี่ นั่นแหละนั่นแหละ อ้าว เกมหลุด <laughs> เกมหลุดครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคทุกคนมาแล้ว เมื่อกี้นี่เกมมันหลุดได้ไงไม่รู้ โอเค รูปเดิมเลย เอ้ยไม่ใช่ ไม่รู้ คู่เรานี่มันเป็นบอทหรืออะไรกันแน่ ไต่บันไดขึ้นไป นั่นแหละ เยลลี่มัน ไม่ดีเลย อืด เรียบร้อย โอ้ วันนี้เราจะมาเล่นสัก10 ตาแล้วกันนะ โอเคอันนี้ตาที่1แล้ว อุ้ยตัวละครใหม่ไม่เอาอะไม่อยากได้ เวลาเล่นแล้วมันชอบเป็นแบบเนี้ย โอเคเอ้ยรู้แล้วเล่นเป็นแล้ว ไม่ต้องมาสอน นั่นแหละ มันเล่นคนเดียวเหรอ ง่ายมากเลย อะไรอ่ะทุกคน โอ้ อะไรอ่ะ ตาที่2อันนี้ตาที่3นะ คนจีนเหรอ คนจีนต้องเรื่องโควิดเลย วาดโควิดดีกว่า อืด นั่นแหละ <laughs> โควิด จะ มันไม่ได้เป็นบอท อืด นี่ตาที่3นะ โอ้โห มันวาดอะไรเนี่ย วาดรูปบ้าอะไรเนี่ย ตาที่4 เอารูปนี้ดีกว่า รูปนี้มันเร็วกว่าไหม รูปนี้แหละดีสุด เป็นแบบ วิธีทำให้แบบเล่นเกมนี้ได้ชนะง่ายขึ้น โอเค ตาที่5นะ ต่อไปตาที่5อุ้ย ของดีเลยนี่อยากได้ทุกคน มีเสียงเขาตัดหญ้านิดนึงก็ ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ต่อไป รูปนี้แหละชอบมาก <laughs> มา เอารูปนี้แหละ อืด อืด ชนะ ตาที่6ต่อไปตาที่6อันนี้มาเป็นโครงกระดูกเลย ตาที่6แล้ว มันมีนกบนหัวด้วย ไป นึกว่านกบนหัวซะอีกโอ้ย อืด เมื่อกี้นี้เราพาเพื่อนตกไปด้วยใช่ไหมเนี่ย ตาที่6ละ ตาที่7 <laughs> ดูเพื่อนดิ โอ้เพื่อนติด โหเยอะมาก ตาที่7โอ้ขอโทษด้วยกับ เมื่อกี้นี้เลยกลางคลิปเฉย ตาที่7ไป โอ้โหนี่ยกล้อเลย อืด โอเค ตาที่7ตาที่7ต่อไปก็ตาที่8นะ โอ้ ของดีอ่ะอยากได้อ่ะเนี่ยทุกคน ตาที่8แล้ว โอเค อู้ ต่อไปก็ตาที่9อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง เฮ้ย เดี๋ยว อ้าวต่อไปตาที่9นะทุกคน เมื่อกี้นี้แพ้โหย ต่อไปก็ตาที่9วาดไป โอเค ไป โอ้โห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  โอ้โห ไป โอ้ชนะ โอเค อยากได้มากที่สุดเลยอันนี้ทุกคน ต่อไปตาสุดท้ายนะ เดี๋ยวจบคลิปแล้วนะ อืด โอเค ไปเลยทำไมเพื่อนมันกากจัง ตาที่10แล้วนะ ตาสุดท้าย อืด โอ้ อู้ โอ้ เสียงเหมือนใครบิดมอไซค์อยู่หน้าใกล้ๆบ้าน <laughs> โอเค อันต่อไปอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอปิดแค่นี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย